สำนึกของสังคม โดยคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
ค่ะเข้ามาสู่ช่วงหลักของสำนึกของสังคมค่ะวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิมนุษยชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะจะไปพูดคุยกันกับรองศาสตราจารย์ ธีระวรธนารัตน์นะคะจากคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะอาจารย์อยู่กับเราแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์คะอยากจะ ชวนอาจารย์พูดคุยถึง สถานการณ์ที่เป็นช่วงของการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า นะคะ ซึ่งมีผลกระทบต่อ เราทุกคนแล้วในแง่ของสิทธิมนุษยชนนะคะทั้งในแง่ที่ อาจารย์เองเป็นผู้สอนนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นแพทย์การเป็นรักษาการเป็นผู้รักษาเนี่ยค่ะ ส่งผลอย่างไรบ้างทั้งกับในแง่ของเอ่อด้านการสอนเองแล้วก็ด้านการส่งต่อให้กับนิสิตนักศึกษาที่จะก้าวไปสู่การเป็นแพทย์เนี่ยค่ะในเรื่องของสถานการณ์การเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคระบาดแบบนี้ จะส่งผลกับสิทธิมนุษยชนอย่างไรบ้างคะ
ผมคิดว่าเริ่มต้นเนี่ยเราคงเข้าใจสถานการณ์กันดีนะครับว่า ปีกว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
โลกเราทั่วโลกเจอเรื่องการระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยอย่างรุนแรง นะครับเป็นองค์การอนามัยโลกนี่เขาก็ได้กล่าวไว้ว่าโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยมัน เป็นโรคที่ระบาด ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ในรอบหนึ่งร้อยสองปีที่ผ่านมา
อืม ค่ะ
นะครับ โรคอื่นๆที่เคยระบาดมาแล้วแม้จะเคยรุนแรงแต่ว่าโอ้ก็ยังสู้ตัวของโควิด สิบเก้า ไม่ได้
อืม
เราดูสถานการณ์ตอนนี้ วันนี้ติดเชื้อกันไปแล้วประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบหกล้านคน
อืม ค่ะ
นะครับ
อืม
แต่ละวันแต่ละวันเนี่ยก็แพร่ระบาดเพิ่มขึ้นเนี่ยไปเฉลี่ยประมาณ ห้าแสน ต่อวันมาเรื่อยๆนะครับ
อืม
ดูยังก็ยังไม่สามารถที่จะยับยั้งได้ คราวนี้พอเรามาดูเรื่องของสิทธิมนุษยชนเราก็จะพบว่าเวลามันเกิดโรคระบาดร้ายแรงเหล่านี้ กระจายรุนแรงไปทั่ว
ค่ะ
ทุกๆคนเราเป็นมนุษย์เราก็มีชีวิตหนึ่งชีวิตเหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ละคนเนี่ยแต่ละชีวิตก็ล้วนมีคุณค่านะครับ
อืมค่ะ
เรื่อง พอผ่านมาหนึ่งปีกว่าๆเนี่ยเราจะเริ่มเห็นเหตุการณ์ต่างๆที่หลายครั้งเราฟังข่าวแล้วเราก็จะรู้สึกเกิดความไม่สบายใจใช่ไหมครับว่าแต่ละคนก็มีหนึ่งชีวิตเหมือนกันแต่สุดท้ายหลายคราวเนี่ยมีการปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมนะครับหรือถูกล่วงละเมิดนะในหลายสิ่งหลายอย่างก็ทำให้การแข่งแย่งชิงดีกันชีวิตความเป็นเปรียบกันก็ทำให้
ค่ะ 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 เดี๋ยวสักครู่นะคะ ต้องขออนุญาต ตรวจสอบสัญญาณโทรศัพท์ของอาจารย์สักครู่หนึ่งค่ะนะคะ ในเรื่องของสิทธิมนุษยชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ อันเนี้ย กระทบกันทุกฝ่ายทุกคนอย่างทั่วหน้าเลยค่ะนะคะ ในสังคมโลกใบนี้เลยนะคะ เรียกได้ว่ากระทบกันหมดเลยทีเดียวนะคะ แน่นอนค่ะ ในแง่ของเอ่อการเรียนการสอน นะ ก็กระทบกับทั้งครูบาอาจารย์ แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาที่ เอ่อ เล่าเรียนอยู่ด้วย ในแง่ของการเป็นผู้รักษานะคะ ของแพทย์ของหมอพยาบาล ก็ส่งผลกระทบด้วยเหมือนกันนะคะ ไปถึงตัวผู้ป่วยด้วยเหมือนกัน เรามาคุยกันต่อในเรื่องนี้นะคะ กับรองศาสตราจารย์ธีระวรธนารัตน์ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะ ค่ะ
ครับอ่านี่ได้ยินไหมครับ
ได้ยินชัดเจนแล้วค่ะ อาจารย์
ครับก็เมื่อกี้ได้เกริ่นถึงบอกว่าตัวโควิด สิบเก้า เนี่ยมันเป็นโรคที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์โลกเนี่ยในรอบร้อยสองปีนะครับ
ค่ะ
แล้วคนที่ติดเชื้อเนี่ยมันก็มีอยู่ทั่วโลกนะครับ
อืม
ปีกว่าๆที่เราผ่านมาเนี่ย เราก็พบว่ามันมีหลายเหตุการณ์เลยที่เราฟังข่าวแล้วก็เกิดความไม่สบายใจที่ หลายคนก็อาจจะไม่สามารถเข้าถึงตัวของบริการการดูแลรักษาต่างๆได้นะครับหลายครั้งการระบาดเนี่ยมันก็สร้างผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ไม่ใช่แค่คนของผู้ป่วยอย่างเดียว ทุกๆคนว่าจะเป็นลูกเด็กเล็กแดงนะที่อาจจะอยู่ในระบบการศึกษาอาจจะไม่สามารถเข้าถึงการศึกษาได้เพราะมันต้องถูกเรื่องของการล็อกดาวน์หรืออะไรนี้เป็นต้นนะครับ ผมชวนให้พวกเราคุยนะเพื่อให้เราทบทวนว่าเออไอ้สถานการณ์ตอนนี้ณวันนี้เราติดเชื้อไปแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบหกล้านแล้วก็ แต่ละวันแต่ละวันเพิ่มขึ้นประมาณ ห้าแสน นะครับ คราวนี้พอย้อนกลับมาดูในแง่ของวงการแพทย์เนี่ยผมก็ เห็นหลายเหตุการณ์เลยที่ บางทีมันก็อาจจะเกิดผลกระทบต่อเรื่องของสิทธิมนุษยชนอย่างหลีกเลี่ยงได้ยากนะครับถ้าเกิดเราไม่รู้เท่าทัน เรื่องสิทธิมนุษยชนเนี่ยมันเหมือนกับเป็น เรื่องพื้นฐานของคนทุกคนที่ควรจะต้องรู้ นะครับเพื่อจะได้ประเมินสถานการณ์ว่าเออในสถานการณ์นั้นๆเนี่ยเรามีสิทธิ์ในฐานะของความเป็นมนุษย์เนี่ยคนยังไงบ้างสิทธิว่าเป็นยังไงบ้างนะยกตัวอย่างเช่นเรื่องของการที่เราควรจะต้องมีสิทธิ์ในการที่จะรับรู้เรื่องของข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้อง นะว่าสถานการณ์เป็นยังไงนะตอนนี้มีเรื่องของ หยูกยาเรื่องของวัคซีนเป็นยังไงบ้างนะครับเหล่านี้เป็นต้นไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้รู้เท่าทันเราก็จะไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้ว่าเอ๊ะ
อา ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
เราควรจะปฏิบัติอย่างไรบ้างใช่ไหมครับ เอาเรื่องใกล้ตัวเราจนถึงปัจจุบันตอนนี้ก็คือเรื่องเช่นวัคซีน
อืมค่ะ
นะครับ เชื่อไหมครับว่า รอบๆตัวเนี่ยถ้าเกิดเราลองไปถามแต่ละคนเนี่ยว่ารู้เรื่องของวัคซีนเนี่ยมากน้อยแค่ไหนเนี่ยจะมีคนที่รู้ลึกๆนี่น่าจะน้อยมากว่าเอ๊ะตกลงเมืองไทยตกลงนะเรามีวัคซีนอยู่สองชนิด
อา
ของจีนอันนึงกับของเอ่อจากราชอาณาจักรอันนึงนะตกลงแล้วในโลกนี้มันมีวัคซีนอยู่กี่ชนิดนะและไอ้สองตัวที่เราใช้อยู่เนี่ย
ค่ะ
มีสรรพคุณแตกต่างจากตัวของวัคซีนอื่นที่ประเทศอื่นๆเขาใช้กันบ้างไหม ใช่ไหมครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งของการที่เป็นสิทธิของคนไทยที่ควรจะได้รับการปกป้องโดยรัฐกลไกรัฐหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
อืม
ในการให้ข้อมูลเรื่องของเช่นวัคซีนว่าปัจจุบันเนี่ยที่เราใช้อยู่เนี่ยคุณสมบัติมันเป็นยังไงบ้าง นะมัน มีข้อจำกัดอะไรบ้างไหมฉีดไปแล้วนั่นแปลว่าใช้ชีวิตเสรีเลยหรือเปล่า นะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งของเรื่องของสิทธิในการรับรู้ข้อมูลนะครับ นอกจากนี้ สิทธิด้านอื่นเช่นการเข้าถึงตัวของบริการ นะครับเราจะสังเกตนะว่าเอาใกล้ตัวเรา เวลาเราได้ข่าวแต่ละวัน มีพื้นที่ต่างๆติดเชื้อและพื้นที่นั้นบางทีเข้าถึงมันอยู่ใกล้ตัวเราหรือว่าเราอาจจะเคยไปตรงที่นั้นมาก่อน ใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
สิทธิการเข้าถึงบริการที่คนไทยควรจะต้องเข้าถึงก็คือเช่นการตรวจคัดกรองโรค ที่ควรจะต้องครอบคลุมทั่วถึงใช่ไหมครับหลายๆครั้งเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องข้อจำกัดของระบบบริการการตรวจที่อาจจะยังไม่ครอบคลุมไม่ทั่วถึงทำให้คนเนี่ยอาจจะต้องเดินทางไปในจุดตรวจซึ่งอาจจะอยู่ห่างไกลจากบ้าน
อืม
นะครับเดินทางอย่างยากลำบากอะไรเหล่านี้เป็นต้นพวกนี้ก็จะเป็นประเด็นในแง่ของของสิทธินะในการที่จะเข้าถึงบริการสาธารณสุขที่ กลไกของรัฐเองก็ควรจะต้องพิจารณาและก็ประเมินดูว่าเอ๊ะสถานการณ์ตอนนี้ศักยภาพของ ระบบบริการของเราสามารถที่จะทำให้ทุกคนเข้าถึงบริการที่จำเป็นอย่างตรวจโรคโควิดเนี่ยได้อย่างทั่วทั่วไหม
ค่ะ
ยากง่ายแตกต่างกันไหมถ้าเกิดแหล่งไหนมันยังไม่ครอบคลุมทั่วถึงคนเบี้ยน้อยหอยน้อยไม่สามารถที่จะต้องหาทางเดินทางเพื่อมาถึงการตรวจได้ตรงนี้เราก็อาจจะต้องหาทางช่วยเหลือด้วยวิธีต่างๆนะครับเช่นจะไปขยายจุดบริการมากขึ้นหรือจะใช้หน่วยรถโมบายกระจายไปให้ทั่วถึง
อืม
นะอย่างต่อเนื่องตรงนั้นก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของสิทธิในการเข้าถึงระบบบริการทางการแพทย์ นะครับ อีกประเด็นหนึ่งเมื่อกี้ พูดถึงเรื่องของ ในมหาลัยผมเป็นอาจารย์สอน
ค่ะ อืม
หรือเป็นแพทย์นะเพื่อจบไปเป็นแพทย์ในอนาคต
ค่ะ อืม
เวลาเราไปสอนคนเพื่อไปเป็นแพทย์ในอนาคตหรือไม่ใช่แพทย์จะเป็นบุคลากรทางการแพทย์เนี่ย
ค่ะ
บุคลากรทางการแพทย์เป็นวิชาชีพที่ ดูแลชีวิตของประชาชน นะครับ
อืม
เพราะนั้นเนี่ยหลักการมันจะย้อนไปถึงเรื่องของจริยธรรม ในการดำเนินวิชาชีพบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆกัน นะครับคือเวลาเราจะไปแนะนำสั่งยาสั่งวัคซีนหรือว่าให้แนะนำให้ประชาชนปฏิบัติตัวเนี่ยเราต้องแน่ใจว่าสิ่งที่เราแนะนำไป
ค่ะ อืม
หรือบอกให้ทำเนี่ย มันเกิดประโยชน์จริงๆนะครับแต่สมมติอะไรที่เราไม่แน่ใจในประโยชน์และเราคงจะไม่กล้าในการที่ไปแนะนำให้คนทำนะครับ นอกจากนี้เวลาเราจะสั่งจ่ายเป็นยาวัคซีนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้กับประชาชน เราต้องชั่งใจให้ดีก่อนว่านอกจากสรรพคุณที่เขาที่ยากับวัคซีนตัวนั้นมันมีแล้ว
ค่ะ
มันมีผลกระทบผลข้างเคียงอาการไม่พึงประสงค์เรื่องความปลอดภัยต่างๆเนี่ย
อืม ค่ะ
ชัดเจนไหม
อื
มีมากน้อยแค่ไหน
ม
นะครับอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของ
ค่ะ
หน่วยงานด้านสาธารณสุขบุคลากรทางการแพทย์ที่จะต้องให้ข้อมูลแก่ตัวของประชาชนหรือผู้ป่วยเนี่ย
อืม
ให้ชัดเจนเขาจะได้ชั่งน้ำหนักได้ว่าเออตกลงเนี่ยสรรพคุณมีประมาณเท่านี้นะ
อื
นะเรื่องความปลอดภัยมีปัญหาบ้างไหมนะเยอะมากน้อยแค่ไหน
ม ค่ะ อาๆ
นะครับ จากนั้นนี่เขาจะได้ชั่งได้ว่าเฮ้ยถ้าสุดท้ายเขาจำเป็นเช่นระบาดเยอะ จำเป็นต้องพิจารณาเรื่องวัคซีนเราจะได้ชั่งได้ว่าเออ มีทั้งประโยชน์มีทั้งความเสี่ยงประโยชน์ยังมากกว่าความเสี่ยงเนี่ยเขาจะเอาไหม
อืม
อันนี้คือสิทธิของตัวของผู้ป่วย
อืมค่ะ
ของประชาชนที่ควรได้รับการปกป้องแล้วก็ได้รับการช่วยเหลือให้ข้อมูลเนี่ยผ่านทางตัวของบุคลากรทางการแพทย์หรือหน่วยงานต่างๆอย่างที่ผมกล่าวไปตั้งแต่ต้น
ค่ะอืม
นะครับ นอกจากนี้เรื่องของนอกจากเรื่องความประโยชน์เรื่องของโทษแล้วเนี่ย มันยังต้องมีประเด็นเรื่องของจริยธรรมการแพทย์เสริมอื่นเข้ามาอีกก็คือเช่นเรื่องความยุติธรรม นะครับความยุติธรรมในที่นี้คือไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชัง
อืม อืมค่ะ
นั่นแปลว่า หลายคนคงเริ่มเห็นประสบการณ์ใกล้ตัวบ้างว่าเออเอาอย่างเรื่องของวัคซีนเนี่ยเรามีอยู่สองชนิด
ค่ะ
ซิโนแวคจากจีน มันมีข้อมูลลึกๆที่บอกว่าเออส่วนใหญ่ศึกษาในตัวของอายุ
อา
สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ใช่ไหมครับแต่ที่คนสูงอายุเนี่ยข้อมูลมันยังน้อยอยู่เขาก็เลยไม่ค่อยแนะนำ
ค่ะ อืม
นะครับส่วนแอสตราเซเนกานะครับเป็นอีกตัวหนึ่งนะมีข้อมูลทางศึกษาสำหรับคนสูงอายุเนี่ยมากกว่าตัวของจีนเพราะนั้นก็เลยแนะนำสำหรับคนที่สูงอายุ คราวนี้มันก็อาจจะเกิดเป็นประเด็นว่าเออเกิดเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งขึ้นมาที่มีระบบการให้บริการวัคซีนสองชนิดนี้แต่ว่ากำหนดอายุแบบนี้
อืม
แต่เกิดสมมุติมี ในบางกรณีคนจ่ายวัคซีนนะอาจจะพิจารณาให้วัคซีนที่ไม่ตรงกับตัวของข้อบ่งชี้ตรงนี้ก็ต้องตอบให้ได้ว่าเอ๊ะเหตุใดเราถึง ให้วัคซีนที่ไม่ตรงกับข้อบ่งชี้เช่นบางคนบอกว่าโอ้ฉันอายุ อาอายุยังไม่สูงอายุอะเนาะแต่ว่าอยากจะได้แอสตราเซเนกาได้ไหม
ค่ะ อ๋อ
ตรงนี้ถ้าเกิดเราตัดสินใจให้ไปเราก็ต้องมีเหตุผลที่ดีว่าทำไมเราถึงให้ในเมื่อข้อบ่งชี้อาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับตรงนั้นก็จะเป็นตัวอย่างของเรื่องของ
อืม อืม
justice หรือ fair เนี่ยก็คือความยุติธรรมนะครับหรือความเท่าเทียมกันเสมอภาคกันนะครับตรงนั้นก็จะเป็นประเด็นเรื่องของ บุคลากรทางการแพทย์เวลาเรา เวลาเราพิจารณาเราก็อาจจะต้องดูเรื่องของทั้งเหตุผลเชิงประโยชน์ทั้งโทษทั้งเรื่องของเอ่อ ความยุติธรรมนะเพื่อให้ประชาชนของเราเนี่ยสามารถได้เอ่ออยู่ร่วมกันโดยมีความสุขสงบแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องของการแข่งแย่งกันนะครับ
อืม ค่ะ
นอกจากนี้ หลังจากที่ให้ข้อมูลต่างๆอย่างเพียบพร้อมแล้วเนี่ยเหนืออื่นใดบุคลากรทางการแพทย์เองเนี่ยเราไม่สามารถที่จะตัดสินชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ได้ สุดท้ายแล้วเรายังต้องเคารพเรื่องของความเป็นมนุษย์ ความเป็นมนุษย์คือคนเราเนี่ยแต่ละคนล้วนมีสติสัมปชัญญะ
อืม ค่ะ
นะครับมีอำนาจในการตัดสินใจเสรีภาพในการตัดสินชีวิตของตนเอง นะครับเพราะนั้นนั่นแปลว่าถ้าเราให้ข้อมูลอย่างครบถ้วนนะถี่ถ้วนแล้วให้เขาถามอย่างกระจ่างแล้วสุดท้ายก็เป็นอำนาจของคนแต่ละคนประชาชนแต่ละคนเองที่จะ ตัดสินใจ ว่าเอาละจะรับหรือไม่รับตัวของยาหรือวัคซีนตัวนั้นนะครับรับบริการหรือไม่รับบริการตรงนั้นก็เป็นสิทธิของแต่ละคนเราก็ไม่สามารถไปกดขึ้นเขาได้ตรงนั้นก็จะเป็น concept กว้างๆที่เอามาแลกเปลี่ยนกันนะครับ
อืม
ถ้าเกิดเราฟังมาตั้งแต่ต้นจนจบแล้วเราก็จะพบว่าเออ จริงๆนะ ตอนนั้นถ้าเกิดเป็นช่วงระบาดของโรคโควิดเนี่ย มันเป็นเรื่องใกล้ตัวเรามากถ้าเราเป็นผู้บริผู้รับบริการคนหนึ่งเป็นประชาชนคนหนึ่ง พอเราไปถึงสถานพยาบาล นะสิ่งที่เราจะทำสิ่งที่เราควรจะต้องรู้ก็คือว่าเออมันก็เป็นสิทธิของเราในการไปถึงสถานพยาบาลแล้วไม่ต้องกลัวนะฮะ
อืม ค่ะ
ว่าคุณหมอจะดุนะฮะสามารถที่จะถามคุณหมอเขาได้ว่าเออเนี่ยนะผมไม่รู้เรื่องนี้เลยคุณหมอพอจะช่วยอธิบายให้หน่อยได้ไหมครับนะครับ
อืม
มีเรื่องสรรพคุณเป็นยังไงความเสี่ยงเยอะมากน้อยแค่ไหนเออแล้วก็อืมถ้า เอ่อผมควรจะต้องใช้อันไหนดีมันมีข้อบ่งชี้อะไรบ้างไหมนะเหล่านี้เป็นต้นถามให้กระจ่างแจ้งและจนกระทั่งเราแน่ใจ
อืม ค่ะ
ชัดเจนและเราก็ตัดสินใจได้ตามตามที่เราเห็นสมควรนะนั่นคืออำนาจการตัดสินใจของเราและเป็นสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานที่เราควรมีครับ
อืม อืม ค่ะ คือจริงๆก็สำคัญตั้งแต่ช่วงการเตรียมตัวที่จะออกไป เป็นแพทย์เป็นพยาบาลนี่แหละนะคะคุณหมอนะคะอาจารย์นะคะเราก็ต้องให้เขาเข้าใจในเรื่องของสิทธิมนุษมนุษยชนของเอ่อทุกคนทุกฝ่ายทุกด้านก่อนเพราะว่าเขากำลังจะออกไปให้บริการให้ความช่วยเหลือกับ เอ่อพี่น้องประชาชนที่ก็ ต้องบอกว่าก็หวังมาพึ่งคุณหมอนะนะในยิ่งในสถานการณ์ที่ต้องเจอเจอกับโรคระบาดแบบนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งภารกิจที่ทาง มหาวิทยาลัยซึ่งเป็นสถาบันที่ผลิต บุคลากรเหล่านี้ต้องเอ่อ ช่วยกันให้ เขาเรียกว่าอะไรล่ะให้ความรู้ให้ความเข้าใจกับน้องๆนิสิตนักศึกษาที่กำลังจะเติบโตออกไปเป็นบุคลากรสาธารณสุขเลยทีเดียวค่ะช่วงท้ายของรายการแล้วค่ะอาจารย์คะมีอะไรที่อยากจะฝากทิ้งท้ายตรงนี้สักนาทีหนึ่งไหมคะ
ครับผมคิดว่าใน ช่วงปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์เรื่องของโควิด สิบเก้า เนี่ยมันก็มีการระบาดอย่างต่อเนื่องกระจายไปหลายๆที่นะครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าในฐานะที่พวกเราเป็นประชาชนคนหนึ่งในประเทศเราก็สามารถที่จะร่วมด้วยช่วยกันจัดการเรื่องของให้ประเทศเราผ่านพ้นภาวะการระบาดนี้ไปด้วยกันปลอดภัยไปด้วยกันได้นะครับตัวเราหากอยู่ในระดับครัวเรือนเรามีครอบครัวนะพ่อแม่ลูกนะครับลูกหลานที่มีอยู่นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
เราก็สามารถที่จะช่วยดูแลซึ่งกันและกันได้นะเรารู้ว่าเออแต่ละแต่ละคนเองเนี่ยเออ อาจจะมีภาวะเอ่อวุฒิภาวะต่างๆความรู้ขั้นพื้นฐานต่างๆที่แตกต่างกันไปหากคุณพ่อคุณแม่สามารถดูแลลูกหลานให้ความรู้ปกป้องเรื่องสวัสดิภาพความปลอดภัยในชีวิตของเขาได้ตอนนี้ก็เป็นสิทธิพื้นฐานที่ในระดับครอบครัวสามารถปกป้องกันได้นะครับ
อืม
ในขณะที่ในประชาชนโดยทั่วไปการเคารพซึ่งกันและกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องการประกอบธุรกิจต่างๆนะครับเราก็สามารถที่จะช่วยเหลือกันได้ทั้งในแง่ดูแลธุรกิจให้เราทำมาหากินได้